ร่วมรีวิวมวยลั่นจอโดยน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ แป้งพับออร่าริช ไอเฮิร์บเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมสุดปราศจากน้ำตาล สตาเรียรถครอบครัวอเนกประสงค์จากฮุนได กุหลาบดำเด้อหัวเด้อให้ดีจับใจจะมาจนหัวใจเสเพ กุหลาบดำนี้ให้อุกกาบาตเทมัดเห็นสเตแต่ไม่มีแต่ครอบครองกุหลาบดำนี้ต้องเชียร์ให้เจ็บโดนใจจะมาจนใจไปซ้ำนั้นต้องให้ควายใช้ เพื่อให้เพื่อซ้ำนั้นบ่มีภัยฮักกับกุหลาบดำยังจบจือ โอ้เดี๋ยวอาจจะร้องไม่ถนัดก็ตามนะนะครับ <laughs> นะครับคุณผู้ชมแหมช็อตเด็ดมวยเราจอที่เทโรเจ็ด เอช ดี ครับวันนี้สรุปมวยแต่ละคู่เดี๋ยวใส่ในคู่เอกของเราในวันนี้นะครับในวัน Friday Fight วันลุมพินี หนึ่งร้อยสามเมื่อวันศุกร์ที่สี่เมษายนที่ผ่านมาหน้านี้ครับคู่เอกของรายการครับเจ้าของฉายาสายอุกกาบาตนะครับกุหลาบดำสจเปียอุทัยครับเคยชนะน็อกเคยชนะคะแนนบ้านในวันไฟท์ไนท์นะครับจะเจอกับกำปั้นนะฮะอันตรายวัยยี่สิบสองปีจากสุรินทร์สานต่อฟอร์มแก่นซ้อมที่มินิสตูครับเฟอร์ซาชีเชตจากตุรกีวัยยี่สิบแปดปีนะครับรุ่นพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นานี้ใครจะคว้าชัยครับผู้ชี้ขาดโอเรียนคอสเมื่อสักครู่ภาพนะครับโอ้โหด้านนั่งของกูดาบดำเตะชิ่งไปก่อนท่านั่งของนะครับลุยแหละแต่ไม่ครับนี่ฮะ ทางด้านของเฟอร์ซานนะฮะโอ้หาจังหวะครับนี่ครับเตะพระในกุหลาบดำถือว่าหาเร่งเกมครับแหมเอื้อมไม่ถึงทางด้านของกุหลาบดำครับแหมวิ่งจนไกลเลยทีเดียวครับพอจังหวะนี้ครับนี่เตะพับในทางด้านของกุหลาบดำครับเฟอร์ซานเอื้อมไม่ถึงนะครับนี่วุบปาซ้ายครับแทงขาซ้ายครับพอเตะปั๊บในซานครับแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหเตะกวงกวาดเลยทีเดียวครับพอโดนหมัดเปี้ยงซ้ายนะครับเพอร์ซานโดนเต็มๆครับไหนท้องปางงานนะครับโอ้โหเต็มหน้านะครับคุณผู้ชมครับโหลสบโอกาสกดหมัดซ้ายตรงเต็มแรงเข้าไปหน้าส่งท่านของเฟอร์ซานทีเชคครับล้มทั้งยืนนะครับนายท้องพนังครับโอ้โหหล่อจริงๆนะครับคุณผู้ชมทำให้กุหลาบดำใช้เพียงเวลาสองนาทีสิบเอ็ดวินะครับโอ้โห แหมเกมใจเย็นๆนะครับดูภาพช้าครับนี่มุมนี้ครับโอ้โห เต็มหน้าเต็มตาเลยฮะโอ้โหเฟอร์ซานต้านไม่อยู่นะครับโอ้โห สายอุกกาบาตเปรี้ยงจอดรอเลยจริงๆครับแหมคุณผู้ชมครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยเดียวครับแหม นะครับ โอ้โหเฟอร์ซานก็น่าติดตามเลยทีเดียวครับอาการโห ยูยูทำไมหาเงินได้จังอยู่โอ้อาการเดินแบบนี้โอ้โห นะฮะอ่ะก็ถือว่าสร้างผลิตให้กับเฟอร์ซานชีเช็คนะครับแหมการกำลังใจด้วยนะครับให้แสดงความอายุรุ่นน้องห่างกันแค่สองปีนะฮะนะครับทำให้โบนัสคว้าหนึ่งสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับเนื่องจากว่าอาการบาดเจ็บในการฝึกซ้อมครับ การชกกับฟิลิเป้โลโบจากบราซิลเนื่องจากว่าอาการในวันนี้ครับนะฮะต้องถอนชกในศึก ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยสิบสี่นะฮะนะครับเนื่องจากว่าในวันนี้นะครับส่งผลให้คิกบ็อกซิ่งนะครับเป็นคู่แทงกระทันหันครับนะฮะมีข้อความจากการสัมภาษณ์ผมกุหลาบดำสจเปียวไทยก่อนอื่นผมต้องกราบขอโทษทีมงาน ONE Championship นี่ครับเห็นไปโอ้โหใบรับรองแพทย์ก็เห็นฐานยืนยันเลยทีเดียวครับและผู้ที่จับตาขึ้นชกและต้องขอโทษคู่ชกผมด้วยฟิลิเป้โลโบจากบราซิลด้วยนะครับผมที่ไม่สามารถขึ้นชกได้ คนละแบบผมไม่เจ็บจริงคงไม่ถอยชกครับเพราะว่ามีโอกาสขึ้นขนาดนี้แล้วผมเสียดายก็เสียใจมากๆนะครับแต่ร่างกายคนเราก็ไม่ใช่เครื่องจักรนะครับ มันต้องมีอาการบาดเจ็บการบ้านแหละนะครับผมไม่รู้ตัวดีว่าตัวเราเองหรอกครับผมจะรักษาตัวหายเมื่อไหร่ก็กลับมาใหม่ได้ครับก็ก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับก็กูเดี๋ยวไม่นานก็จะกลับมาขึ้นชกใหม่อีกด้วยครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยจริงนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือช็อตเด็ดหัวจอที่โทรเฮชดีครับ